ผมมองเห็นว่า เขาเนี่ยเหมือนวัวกับหลังหวะ เพราะคำสอนเขา คนส่วนใหญ่ตอนนี้รู้แล้วพอรู้แล้วปุ๊บเขาก็เริ่ม มีการต่อต้าน เมื่อมีการต่อต้านเขาก็ต้องพูดถึงสิว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมเขาก็เลยเขียน ยื่น เสนอกฎหมายหมิ่นศาสนาเขารีบ ทำขึ้นมาเพื่อปกป้องพวกเขา ปกป้องความชั่ว ของเขาเพื่อไม่ให้คนอื่นเขารู้แล้วเขาจะได้ดำเนิน การความชั่วนี้ต่อไปอีก ฉะนั้นเราชาวพุทธเมื่อพอดีเอาสิ่ง ต่างๆมาตีแผ่มาให้ชาวพุทธรู้นะชาวพุทธทุกคนดูอปสอยู่รู้แล้วท่านต้องลงชื่อเว็บไซต์ ของรัฐสภา คัดค้านจะขอยกเลิก นะกฎหมาย หรือ ฉบับนี้ที่ พรรคประชาชาติเขาจะเสนอขึ้นมา มันเป็นภัยร้ายแรงและเราจะมาให้คนกลุ่มน้อยเนี่ยออกกฎหมายมาคุมคนกลุ่มใหญ่ไม่ได้ เรามีรัฐธรรมนูญของเรา นะเราใช้รัฐธรรมนูญของเรา เขาจะมากฎหมายซ้อนกฎหมายจะมาอ้างนู่นอ้างนี่ ไม่ได้ทั้งสิ้น นะ นี่มันเป็นการ เข้าข่าย อะไรที่ ข่าย
ปิดผับ ปิดผับไทยพุทธ ไม่ให้พูด
ไม่ใช่หมายความว่า เขาเข้าข่ายในทำนองว่าเบียด เบียนเราแล้วก็ละเมิดสิทธิ์เขาจะพูดนึกตั้งนานละเมิดสิทธิ์ของปวงชนชาวไทยฮะ ถือว่าละเมิดสิทธิ์แล้วนะ
ครับ
อันตรายมาก
ครับถ้าปล่อยให้ออกมาอันตรายใช่ไหม
นะ เราต้องพยายามนึก
ครับ
อันตรายจริงๆนะเราต้องนึกไว้เสมอว่าเราไม่ใครละเมิดสิทธิ์นะ
ครับครับ ครับครับ
ครับขอแค่นี้ก่อนแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ206/1นะครับพี่โอภาสก็เห็นว่าต้องรีบคัดค้านนะฮะนี่แค่ข้อ2ข้อย่อยของ206/1เองนะครับอ่ะถามท่านต่อไปเลยครับ ป้าสมศรีครับเห็นด้วยไหมครับกับมาตรา206/1ที่พรรคประชาชาติเสนอฮะควรจะส่งเสริมหรือควรยกเลิกดีฮะหรือคัดค้านดีครับก่อนออกเป็นกฎหมายฮะ
เราคนไทยพุทธเราจะต้องคัดค้านแล้วก็ยกเลิกไปด้วยค่ะ เพราะว่าเราคนไทยเนี่ยเขาจะเป็นศาสนา อิสลามหรือว่าศาสนาพุทธก็ต้องใช้
พี่เจวัฒน์ช่วยปิดไมค์นึงครับเสียงเข้าครับพี่เจวัฒน์ เชิญฮะเชิญครับป้าสมศรีต่อเลยฮะ
ค่ะ ต้อง ค่ะก็ต้องใช้ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญเดียวกันค่ะไม่ควรจะมาออกกฎหมาย ของอิสลามโดยเฉพาะอิสลามจะต้องมา มีโทษจำคุกอีก บางฉบับ1 ปีถึง4 ปี7 ปี8 ปี มันโอ้โหมัน ละเมิดสิทธิ์คนไทยมากไปค่ะแล้วจะต้องมาปรับเงินเอาแล้วอย่างสมมติว่าคุณอยู่เชียงใหม่เนี่ยคุณถูกฟ้องนะมันไปฟ้องสี่จังหวัดภาคใต้นะคะจะต้องเดินทางไปฟ้อง
ไปสู้คดี
กฎหมายภาคใต้สี่จังหวัดอ่ะแล้วคุณคิดหรือว่ามันจะชนะ อย่างกรณีของคุณไอ้อ่ะแค่หมิ่นกรณีบุคคลเองมันไปฟ้องสี่จังหวัดภาคใต้
บุคคล
โดนติดคุกไป5 ปีอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คนไทยออกมาคัดค้านกฎหมายฉบับนี้ให้ตีตกไปเลยค่ะไม่ควรจะมาใช้ในประเทศไทย เพราะว่าออกมาแล้วคนไทยพุทธต้องเดือดร้อนทั้งประเทศเลยค่ะ ไม่ใช่ เฉพาะคนไทยพุทธนะคะ คริสต์ ศาสนาคริสต์ฮินดูอะไรถ้าพูดเข้าข่ายกฎหมายเนี่ยเขาฟ้องหมดเลยนะคะ แล้วต้องไปฟ้องที่จังหวัดภาคใต้อ่ะ มันจะยุติธรรมเหรอ มันเสียเวลาทำหากินอีก เขาคนกลุ่มน้อยอ่ะจะมาออกกฎหมายใช้สำหรับคนกลุ่มใหญ่คนแค่ 5% จะมาออกกฎหมายใช้ 95% มันจะยุติธรรมเหรือคะ เพราะฉะนั้นถ้า ในสภานะคะสสสวโปรดพิจารณาข้อนี้ให้หนักเลยนะคะมันจะเป็นพิษเป็นภัยกับคนพุทธด้วย ขอให้ทุกคนออกมาคัดค้านตีตกมาให้ได้เลยค่ะอย่ายอมมันไม่ยอมหรอกค่ะ
ครับขอบคุณครับป้าสมศรีครับขอบคุณมากครับ